สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาวรินทร์ ไร่ศัตรูภัย อดีตรับราชการครู ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ สี่สิบสอง ปี เราก็รักษากับแพทย์แผนปัจจุบันมาตลอด เพราะฉะนั้นหมดความหวังเพราะว่ารับทานยามานี่ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่ทรุดลง ทรุดลง ทรุดลงเรื่อยค่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวม ท้องนี่โตค่ะ แล้วก็เท้านี่บวมหมด ใส่รองเท้าไม่ได้ ทีแรกมันผอมก่อนค่ะ ผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะ พอพอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะบวมค่ะ บวมท้องแล้วก็บวมขาบวมอะไรหมดเลย ก็ใส่อะไรก็ไม่ได้ทีนี้ทีแรกใส่หลุดใส่หลุด ตอนนี้มันไม่หลุดแล้ว แต่ว่ามันใส่อะไรไม่ได้ค่ะ แล้วก็หมดแรง อาหารไม่อยากทาน ก็นอนอย่างเดียวค่ะ นอนอย่างเดียว ลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตาที่จะมองคนนะคะ ก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะหมดแล้วค่ะ หมดอายุแล้วว่างั้น เพราะอายุดิฉันตอนนี้ก็ปาเข้าไป เจ็ดสิบแปด ย่างเข้า เจ็ดสิบเก้า มาสามเดือนแล้วค่ะ ก็เลยมาโชคดีค่ะ ที่ฉันได้เจอกับ เอ่อ ออนสุริเย มาแนะนำ คือมาซื้อของที่ร้านดิฉัน แล้วก็เลยเห็นดิฉันนอนอยู่แบบหมดสภาพ ก็เลยได้ถามว่าเป็นโรคอะไร ก็เล่าให้ ท่านฟังว่าดิฉันนี่เป็นโรค เบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น แกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่ทานตัวนี้สิ ลองดู ดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างดิฉันทานหมดแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับดิฉัน แล้วถามว่าแพงไหม แกบอกว่า อืม มันก็แพงอยู่นะ แต่ว่ามันได้ผลดีมาก ฉันบอกเอาอีกแล้ว มาหลอกอีกแล้ว ให้กินยานู่นยานี่ คิดว่าไม่ทานดีกว่า ก็เลยปฏิเสธไปค่ะว่า อืม ไม่ทาน แกก็ตื้ออยู่กันตั้งนานว่าแม่ต้องทานตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะ เอามาตั้งให้ดิฉันดู ทั้งหมดนี่ สี่ห้าตัว ถามว่าต้องทานทั้งหมดนี่ไหม แกบอกให้ทานหมดเลย ฉันก็เลยว่าไม่เอา วันแรกปฏิเสธไปก็ยังไม่เอาค่ะ ลุกขึ้นมาอีกค่ะ มาหาดิฉันสามวันติดติด จนฉันเกิดความแบบรำคาญ คือเราไม่อยากพูดอ่ะ คือเราอยากนอนมากกว่า แกก็มานวดให้บีบให้ให้มันก็จับตรงไหนมันก็มันก็อะไรบุ๋มหมดละค่ะ มันมันบวมฉุบอะค่ะ แกก็บังคับให้ฉันทาน ก็ฉีกเดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์ แม่ทานไปเลยนะ ว่างั้น ลองก็ลองนะ เราก็ลองจนหมดฤทธิ์หมดเดชแล้วไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมากินแล้วนอกจากรอความตายเท่านั้นเอง ก็ลองดูครั้งสุดท้ายหมายว่าเหมือนว่ารอปาฏิหาริย์อย่างที่ว่านะคะ พอฉันทานไปได้สัก สี่ห้าวันแรกอะค่ะ มันหนักขึ้นมากเลยค่ะ จากที่เวียนหัวเนี่ย เวียนหนักขึ้นนะคะ จากที่ขาแขนเนี่ยเรายังพอว่ายกได้ ยกไม่ได้เลยค่ะ มันหนักไปทุกส่วนของร่างกายอะ หนักไปหมด แต่จนสามีบอกว่ายามันแรงมั้งพักก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรา กินยาหลายตัวนักมันจะสู้ไม่ไหวเดี๋ยวตับไตไส้พุงพังหมด ฉันบอกก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองก็ลองทานมาอีกค่ะต่อมาอีกประมาณสักสี่ห้าวันหลังจากที่มันมันหนักลงนะคะ มันเริ่มดีขึ้นค่ะมันเริ่มเบาขึ้นลุกขึ้นนั่งได้ไปห้องน้ำได้แต่ก่อนนี้ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องแบบว่ามีคนพยุงไปไม่มีแรงที่จะเดิน พอทานยาไปได้ประมาณหนึ่งเดือนครบกำหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็ค ปรากฏว่า ความดันดิฉันหายไปครั้งแรกนะคะเบาหวานลดลงจากสองร้อยกว่าก็เหลือแค่ร้อยกว่าร้อยสี่ห้าสิบอะไรเราๆนี้ค่ะ แล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกดิฉันก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะพอทานได้ชุดแรกหมดเอาชุดที่สองต่อ ปรากฏว่า เบาหวานความดันของฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะ กลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทำมาค้าขายได้นะคะเช้าก็ไม่ใช่ ตื่นสายนะคะตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่ ซึ่งที่จะไปเปิดร้านขายของก็ไปได้ตามปกติค่ะ